ตำรวจเอาเก้าอี้มานั่งคุยกับตำรวจก่อน ก่อนเข้าไปบอกตำรวจก่อนดีว่าจะเราไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เรามาเรื่องอะไรเป็นมีบัตรป่ะ ไม่ไม่บัตรบัตรเรา เฮ้ยเอามาที่น้องเขาที่จะได้รู้ว่ารู้จักกันว่าใครเป็นใครเราจะคุยกันเข้าใจเข้าใจปะ ก่อนถามก่อนอันนี้คืออะไร
คืออะไร
อธิบายดิ
อ้าวซอยเลยเหรอ
เรียบร้
อ้าว
อย
ตำรวจ
กุญแจมือ กุญแจมือ
เอาแล้วนี่ของใครเอามายังไง
ฮะ
เอาไม่นี่เอามาทำอะไร
ก็ผมซักกางก็ผมซักกางเกงไว้เนี่ยครับ
นี่นั่งเอากุญแจมือมา
ไหว้หลังก่อน ไหว้หลังก่อน
เดี๋ยวเอาเอาเอาไปหน้านี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
นี่เดินเข้ามาทำอะไรเนี่ย
นี่ถามก่อนเอามาทำอะไรเนี่ย
ก็ผมใส่กางเกงมาเมื่อเช้านะครับ ไม่รู้มันอยู่ข้างในนี้ได้ยังไง
แล้วแล้วเราเราเสพหรือเปล่า
ไม่ได้เสียครับ
ไม่เสพเดี๋ยวเราตรวจปัสสาวะได้นะเข้าใจป่ะ เข้าใจไหม
ใส่ถุงมือล้วงกางเกงสิ
เอาน้องเอาเอาไปใส่รถ
เอาใส่รถก่อน
ไปใส่รถ
เอาใส่รถ
ไปน้องรถรถอยู่ไหน
มีเจตนาอะไรไหมคะพี่
แตงโมเนี่ยครับ
เออแล้วนี่
ไม่ยื่นเอกสารแตงโม
อะไรนะเรามายื่นอะไรนะ
ไม่เรื่องอันนี้
เรามาทำอะไรนะ
ไม่ยื่น
เกี่ยวอะไรกับแตงโมอะคะ
ไม่ไม่ยื่นเอกสารแตงโมนี่ยื่นเอกสารอะไร
ก็เพิ่มเพิ่มเติมกับคดีไอ้ฆาตกรรมอำพรางครับพี่
ไม่แล้วเราแล้วใครให้เรา
แรกเนี่ยผมเป็นคนโพสต์ที่ว่าหาศพไม่เจอสองวัน
แล้วเราโพสเรา
ชื่อ
ว่า
ใช้เฟซอะไรโพส
เฟซ
เฟซเราเฟซอะไร
เฟซสุทธิพาส
เออแล้วเราโพสแล้วเราเอกสารเพิ่มเติมอะไร
แต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อนทำอะไร ทีนี้ว่าน้องชื่อจริงชื่ออะไร
สุทธิพาส
สุภาพ
เราเรา
นามสกุล
ศรีกูกาครับ
ฮะ
ศรีกูกา
ศรีกุกา ชื่อเล่นชื่ออะไร
เบนซ์
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสี่ครับ
บ้านอยู่ไหน
สมุทรสาครครับ
เราจะมายื่นเอกสารไอ้ที่นั่นกับอีกส่วนหนึ่งนะแต่ยาบ้าเนี่ยเอาชี้เนี่ยของเราที่เราพกติดตัวเอาชี้ก่อน
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนดิก็มาอยู่ในเกงเอาชี้ก่อนนะอันนี้เป็นยาเสพติดนะเป็นยาบ้าถูกต้องไหม
เอา ถูกต้อง
เราเอาติดตัวมา ถูกต้องไหม
ผมไม่ได้เอาติดตัวมา
คือมันอยู่ในเกงเราตอนตำรวจเขาตรวจค้นถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เออเอานะอันนี้เป็นยาเสพติดเดี๋ยวเราก็ตรวจยึดไว้นะ
กางเกงผมเพิ่งซักมาเนี่ยครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเรามียาเสพติดในครอบครอง
ไม่แล้ว
นะครับ
เอาเอกเอาเอกสารอะไรมาเราเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรมอำพรางเนี่ยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เรามีเอกสารอะไรมั่งอ่ะ
ก็เอกสาร
แล้วท่อนเหล็กเรามาทำไมท่อนเหล็กอ่ะ ท่อนเหล็กเอามาทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไอ้ไอ้มันชื่ออะไรวะ
นี่จะเป็นยาเสพติดนะ
เราเอาหลักฐานอะไรมาอัยการเนี่ย
ผมมาอย่างนี้ผมก็ต้องเอาออกอยู่แล้วครับพี่
น้องน้องน้องชื่ออะไรลูกน้องชื่ออะไร
สุทธิพาสครับ
สุดเลยนะ
สุทธิพาส
สุทธิภาคเราเอาเอกสารเกี่ยวกับแตงโมมายื่นเนี่ยยื่นเรื่องอะไรเพราะอะไร
ยื่นเพิ่มเติมเพราะว่าทีแรกผมเป็นคนโพสต์ ผมเป็นคนโพสต์ว่า ศพศพหายสองวัน
อ่า
ศพหายสองวันปุ๊บก็เลยโพสต์ว่า ไซไลน์อะไรนะครับคิดดูว่าหายตัวไปสองวันน่ะ
เราเอาเอกสารมายื่นในคดีไหน
คดีพี่แตงโมนะครับ
เอาอะไรเอาอะไรมายื่น
เรามีอะไรมา อ่ะเปิดให้ดูหน่อยมีหลักฐานอะไรมั่ง
ไม่เราเราเอาเอาอะไรมายื่นเอกสารในเอกสารในในในซองเนี่ยมีอะไรบ้าง
เราบอกเลยมีอะไรมั่ง
ก็เปิดดูได้ไหมครับ
เราบอกมาเลยมีอะไรบ้าง
มีอะไร
ก็มี การ ก็มีการตรวจสอบแล้วก็ เกี่ยวกับจุดเกิดเหตุอะพี่พี่ลองอ่านดู
อ่ะไม่เป็นไร
มันเยอะ
เรามายื่นเองหรือใครให้เรามายื่น
ผมมายื่นเองนะครับ
แล้วเรารวบรวมเอกสารทั้งหมดนี่มาจากไหนมาจากมาจากไหน
ก็ค้นจากสื่อจากอะไรนะครับ
อ่า
เพราะว่า มันมีเงื่อนงำถูกต้องไหมครับ
อืมแล้วไอ้ยาวๆที่เราพกมาเนี่ยมันคืออะไร
ก็เหล็ก
เหล็กอะไรเอามาทำอะไร
ก็ ถือมาเนี่ยครับ
ถือมาเพื่อ
ตัดออกมาแล้วครับ
ก็
เหล็กเหล็กนี่เกี่ยวอะไรด้วย
ฮะ
เหล็กนี่เกี่ยวอะไรด้วย
ถือมาเพื่อ
ก็มา ยังไงอ่ะ
เอาเข้ามาทำไมดีกว่า
เอาเข้ามาทำไม
เอาเยอะเอาเอาค่อยๆ
ตอบไม่ได้เลยพี่
เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร
ก็เวลาเดินผ่านก็มีคนชอบกวนกวนอย่างนี้ครับ
กวน
ใช่ครับ
แต่เรามาสถานที่ราชการเรารู้ไหมนี่คือสถานที่ราชการ
รู้ครับ
อ่าเราพกเหล็กมาเนี่ยเราต้องการอะไรในเมื่อพกเหล็กมาสถานที่ราชการ
ครับ
เราพกเหล็กมาสถานที่ราชการแล้วมาคดีแตงโมและรู้ว่าวันนี้คนบนเรือมาต้องการอะไร
เออ
ก็คือ ต้องได้คดีฆ่าอำพรางถูกต้องไหมครับพี่
แล้วถ้าเกิดไม่ได้คดีฆ่าอำพรางเราจะทำอะไรเขาถ้าเราพกท่อนเหล็กมา
ก็เอกสารนะครับ
แล้วเราพกท่อนเหล็กมาทำไมถ้าไม่ได้คดีฆาตกรรมอำพราง
ก็พกมาประดับบารมีไว้งั้นนะครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่มีใครให้มา ไปเกาหัวคนบนเรือนะมีไหม
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีนะ
เอาอะไรมามั่ง
เราเรายอมรับไหมในที่เจ้าที่ค้นเนี่ยที่เจอเนี่ยไอ้เม็ดส้มๆเนี่ย
ปกติผมมาผมก็ต้องเอาออกใช่ไหมครับถ้าผมพกมา
อ่าแล้วนี่เขาค้นเนี่ยก็มีสื่อเห็นกันตั้งหลายคนไม่รับรับไหม
ไม่ไม่ครับ
เสพไหมอ่าตรงๆเดี๋ยวตัวชีเดี๋ยวก็เจอเสพไหม
ไม่ครับ
หรือสารก่อน
ก็ ก็ในเมื่อเอกเอกเอกสารที่ผมเตรียมมานี่ก็พร้อมแล้วนะครับ
เอกสารเตรียมมากี่กี่แผ่น
เยอะอยู่ครับแล้วก็ในใน เฟซบุ๊ก อีกครับพี่